สวัสดีค่ะเพื่อนๆอันนี้นะคะ
เป็น
ตอนนี้นะคะผ่านมาสอง
สองสัปดาห์ที่ออกมาจากไข่ใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงปะ
อืม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันใช่ไหม
ส่วนตอนนี้นะคะพ่อกับแม่ไม่ค่อยสนใจลูกแล้วค่ะเพราะลูกโตมากๆแล้วเพราะว่าเฟรมแอบส่องแล้วรอบหนึ่งส่วนตอนนี้นะคะกรงเลิฟกับกรงยูก็มีไข่แล้วค่ะสามฟองแต่เฟรมไม่รู้นะว่าอันไหนมีเชื้อหรืออันไหนไม่มีเชื้อแต่ว่า
ค่ะ พอลูกเริ่มโต แล้วนะ ต้องรอลุ้นกันใช่ไหม
ตอนนี้ ใช่แต่ว่าเฟรมจะไม่ตรวจนะคะถึงเฟรมจะรู้วิธีตรวจว่าเป็นไหนถึงจะรู้ว่ามันมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อตอนแรกเฟรมจะปล่อยไปก่อนเลยค่ะไม่ว่าจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อเฟรมจะปล่อยให้เขาชินกับไข่ของเขาก่อนไม่งั้นเขาจะเจาะไข่ของตัวเองนะคะ
ค่ะ นี่เราไปลุ้นกันดีกว่าอาทิตย์ที่สองที่เขาออกมาจากไข่จะเป็นยังไงนะ โอ้ยตัวใหญ่แล้วว่ะ
ใหญ่ไหมคะเพื่อน
เพื่อนๆหลับน้องหลับเฮ้ยไม่หลับลืมตาแป๋วเลย อาทิตย์ที่สองก็ลืมตาแล้วค่ะขนขึ้นแล้วด้วยเนาะ
อีกอีกตัวอีกตัวหนึ่งนี่เพิ่งตื่นค่ะอีกตัวหนึ่งเพิ่งตื่น
ตกใจป้าตกใจป้า
เมื่อกี้เขาหลับอยู่นะคะเพื่อนๆตัวฝั่งริมอะค่ะ
อืม น่ารักไหมคะ แล้วเพื่อนๆช่วยกันตั้งชื่อหน่อย
น่ารักไหมคะเพื่อนๆใช่
พ่อเขาชื่อ
นี่นะคะ ยุกิสวะ
ยุกิ
นี่นะคะโน
แม่เขาชื่ออะไรคะ
แม่เขาชื่อฮานอยค่ะ
อ่าแล้วน้องสองตัวจะชื่ออะไรนี่อ้าปากกันใหญ่เลยงาบงาบงาบ
ป้าเนี่ย ชื่อฮากิหรือชื่อฮาโลวีนอะไรประมาณนี้
อ่ะปิด ปิดประตูให้น้องนอนดีกว่าค่ะ นี้เราก็อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งเรามาดูเขาหนหนึ่งเนอะเพื่อจะไม่ได้รบกวนเขาเกินไป
ใช่ค่ะ แล้วก็ ตัว เพื่อนๆนะคะเฟนจะบอกให้สีเขาอะตรงตรงปีกอะเริ่มเห็นแล้ว
อืม
สีดำสีเหลืองสีขาวมันจะ
เหมือนแม่เขาใช่ไหม
เนี่ยค่ะของฮานอยมันจะผสมประมาณนี้เลย
นี่ แม่เขาจะเป็นขาวเหลืองเหลืองดำลายๆเนาะ
แล้วก็ขาวด้วย
ส่วนพ่อเขาสีเหลืองล้วนแก้มแดงแก้มส้ม
ไม่ไม่ใช่เหลืองล้วนค่ะเหลืองผสมกับขาวค่ะ
ค่ะ โอเคแล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกรงนู้นกัน อยู่กับเลิฟใช่ไหมออกไข่สามใบแล้ว
ใช่ ใช่
แต่ไม่รู้จะเป็นไข่ลมหรือไข่มีเชื้อเนาะ
ใช่แต่ว่าตอนนี้ไอยูมันได้ไล่เอเลิฟเข้าไปในกรง
ฟักไข่ใช่ไหมคะ
ไปฟักไข่เรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่า น้องอ่ะยังไม่ได้ออกมานะคะเราก็เลย
เนี่ยครับ ตัวผู้ออกมาข้างนอกตัวเดียว
ไม่รู้ว่าจะถ่ายได้หรือเปล่าเพราะว่าน้องอ่ะหวงไข่นะคะ
ตัวเมียอยู่ในรัง ค่ะ
กรงนี้จะหวงมากๆเลย
โอเค
ขนาดเฟยไปยุ่งกับแฟนตัวเมียของเจ้ายูเฟยไปยุ่งกับเลิฟนิดหน่อยยูเขาจิกไอ้เลิฟเป็นว่าเล่นเลย
ค่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูอาทิตย์ที่สามนะว่าจะเป็นยังไง
ใช่ ที่สามอะ
เขาจะออกมาจากรังเขาหรือยังนะ
ตัวเท่าเดียวกันเลย
เพราะตอนนี้อาทิตย์ที่สองเขาลืมตาแล้วก็ตัวใหญ่ขึ้นแล้วก็ขนขึ้นแล้วด้วย
ใช่ หลังจากที่เฟยไปต่างจังหวัดมาผ่านไป
หนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะ
น้องเฟรมไปเมื่อเมื่อวันที่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปแค่สามวันกลับมาอีกที
ตัวเบลเลอร์เลยนะ
ตัวเบลอเลย
โตเร็วมากดูพ่อแม่เขากินเก่งแล้วก็ป้อนลูกเก่งเนาะ
โตเร็วเร็ว ใช่นี่นะ
โอเค สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆอย่าลืมตั้งชื่อเข้ามานะ
นะคะ
อยากได้ชื่ออะไรกันเดี๋ยวเราก็มาจะมาคัดเลือกชื่อกันเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเรามาคัดเลือกชื่ออีกทีไม่ปล่อยหลงไม่ปล่อยเล่นด้วยเฉยๆ
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆก่อนดีกว่า
นี่
ให้เขาเลี้ยงลูกดีกว่า นี่ตัวพ่อเขาตัวพ่อเขาตั้งแต่แทนคึกคักคึกคัก
แต่ว่าเราปล่อยตัวแม่ไม่ได้นะคะเพราะว่าตัวแม่จับยาก
อืมบิดขี้เกียจค่ะบิดขี้เกียจ
นี่
เขาจะไปหาลูกเขาแล้วมั้งเปล่าอ่ะเขาไม่ค่อยอยากออกหรอก อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพื่อนๆก่อนดีกว่าเนาะให้เขาไปเลี้ยงลูกเขาดีกว่า
อ่ะ อ่ะเข้ากรงเข้ากรงเข้ากรงอย่าจับอย่าดื้อหรืออย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อไป
อืม อยู่อยู่อยากออกแล้วครับเห็นน้องออก อืม <laughs> บิดขี้เกียจใช่ไหมคะ
เออ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้ก่อนทั้งคุณพ่อมือใหม่
ใช่ค่ะก็ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งขาอ่อนแล้วก็กดติดตามแล้วก็กด
ติดติดตามน้องๆด้วยเนาะ
subscribe ให้เฟรมด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมติดตามคุณพ่อมือใหม่กับคุณแม่มือใหม่แล้วก็
ค่ะแล้วก็มาลุ้นกรงนู้นกันเนาะ
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอยากจะแบบซื้ออาหารน้องมาให้อ่ะก็ พิมพ์ลงมาตรงลิงก์ด้านล่างได้เลยแล้วเดี๋ยวเฟรมจะส่งที่อยู่มาให้ก็
ค่ะ อืม
ส่งอาหารให้น้องได้เลยนะคะ เพราะว่า หนูรับได้อยู่แล้วถ้าเกิดอยากจะซื้ออาหารให้พวกน้องๆเป็นค่าที่
อ่าฮะ
พวกน้องๆมาถ่ายคลิปแล้วไม่ดื้อไม่ซนอะไรอย่างนี้ใครอยากจะช่วยก็ได้นะคะ
ค่ะ
พิมพ์ลงมาในลิงก์ด้านล่างได้เลยหรือถ้าใครอยากจะสอนวิธีเลี้ยงลูกหรือถ้าเกิดใครอยากจะสอนพวกน้องๆที่หัดเป็นคุณแม่มือใหม่ก็
คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะ
คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยอ้าคุณแม่ออกมาแล้ว
อืมคุณพ่อไปยืดเส้นยืดสายแล้วค่ะ
นี่คุณแม่ออกมาแล้วค่ะเพื่อนๆนี่คุณแม่นะคะ
คุณแม่ฮานอย
ว้าเขามีแล้วเดี๋ยวเราเราเดี๋ยวเราให้เขาออกมายืดเส้นยืดสายจากนี้นะคะเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะเครียดเกินไปเพราะว่าเขาอยู่ในกรงนะเขาไม่ได้บินค่ะเขาโตะเนี่ยคอยมาดูแลลูกในนี้
อืม ไม่ได้บินเลยใช่ไหม อ่าปล่อยยูยูปล่อยยูยูด้วยก็ได้ยูยูอยากออกแล้วเห็นน้องออก
มามามา แล้วหนูจะออกไหมคะหรือหนูจะดูลูกลูก
อืมฟักไข่อยู่ปล่อยเขากัน
มาอายุออก มา โอ้ตีหน้า
ไปแล้วค่ะ <chuckles> โอเค
นี่ตีหน้าค่ะ
ไปคึกกันใหญ่แล้วค่ะอ่าสำหรับคลิปนี้
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะอย่าลืม
เอลอ๋อ หนูพูดไปแล้ว
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งคุกกี้คุกกี้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe กดอะไรกระดิ่งค่ะอันก ตังหนูไม่ได้ถ่ายคลิปนานจำไม่ได้แล้ว แล้วก็อย่าลืมติดตามคุณพ่อมือใหม่คุณแม่มือใหม่แล้วก็ติดตามน้องที่ไม่มีชื่อแล้วใครอยากจะพิมพ์ชื่อ
อือฮึ ค่ะใต้คอมเมนต์เลยนะ
ใต้คอมเมนต์พิมพ์มาได้เลยเพราะว่าช่วงนี้อาจจะยุ่งๆนิดนึงอาจบางทีน้องเฟรมกับป๊าป๊ากับมาอาจจะไม่ได้อ่านลิงก์ด้านล่างแล้วก็บางทีอาจจะอ่านแต่อาจจะไม่ได้
อือฮึ
อ้าเราอยากไปกินน้ำพ่อแม่
อือฮึ
อย่ากินน้ำพ่อแม่ป้ามันกินน้ำชาพ่อแม่
โอเคงั้นบ๊ายบายก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกวนไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ชุลมุนวุ่นวายไปหมดแล้วว้าย
ค่ะ อืมได้ออกมาบินกันคึกกันใหญ่
คึกใหญ่แล้วค่ะดูฮานอยค่ะเขาคึกใหญ่ไปกินน้ำชาพ่อแม่ค่ะอยากเป็นลูกศิษย์พ่อแม่ค่ะ
นู่น บ๊ายบาย
<laughs>
อืม